สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนครับพอๆกับช่อง อีสานคนบ้านดงครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงานเลี้ยงปีใหม่ บิ๊กซีสาขาอุบลราชธานีครับพี่น้องของ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะพี่น้อง สิม่วนสิมันสิ เป็นจังใดมาเบิ่งไทยบิ๊กซีเต้นหน้าฮ้านนำกันพี่น้องมาเบิ่ง
เดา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 
ไปเลย
โอ้ สวยในเซ็กซี่ต้องบิ๊กซีอุบลครับ พูดพูดพูดทั้งใต้ทั้งใต้ทั้งใต้นี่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 โอ้ เดา เดา เดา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 เฮ้ย เอา พี่โทษ คนซ่อนแถวเนี่ยนี่ เดาเด้อไอเด้อจะสูบปากกันเด้อ ไม่ยัง คือมาบังคับ ไปกับไอเป็นด้วยกันเนี่ย โอ้ย หางเครื่องซุ่มอยู่เลย ยังก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเราอยู่ ไปห้างลูกสองเพื่อนสี่ครับอีกหนึ่งรอบจัดให้ตามคำขอครับ ใจจากบ้านยังไม่ห่างเจอเต็มตาตอนนั้นอายุเอาไว้เป็นคนโสดสองหน้าตาเธอดังมาในแถมเป็นสันเอกเป็นกองบอกยังไงก็มองก็ไปให้น้องมาได้กันเจ้าของคนเดิมเขาไปให้น้องมาได้กันทุกอย่างก็จะเพี้ยนไปบอกใจไม่ว่าวันพูดไปพูดไปไปตั้งแต่วันจะวันก็วันละนี้ในห้องมาใส่เป็นหัวสาวนักเรียนผมในห้องไปเจ้าจะหัวสาวนักเรียนผม โอ้น้อยจะต้องจะต้องสาวไม่ห่างคนงามยังไม่เคยเคยไม่แพ้แต่ธรรมธรรมดาละเกิดแล้วนั่นนั่นเคยได้แมวได้มันก็พอมาก็ไม่กลับมาอาบน้ำแล้วก็ไว้กับพวกห้องกันได้โดนไอ้บังเธอไม่ห่างห่วงใจ สบายใจเมื่อไม่เมื่อใจเดี๋ยวเพื่อนได้คุยเราสวยๆตั้งจงกระโปรงหัวเลยดอไม่ยังคือเป็นแม่ห้างแต่ว่าได้ห่างเธอแต่นอส่วนบ้านโคกบางนัวไม่ดีน้อนั่นเลย นิยมนิยมพี่แสนนิยมแต่แต่ทุกอย่างอยากจะเพียงผู้สร้างส่งแม่ห้างสองตาตรงที่เป็นในร้านแสนเดียวกันที่มีนั้นที่ผ่านมาไม่มีปัญหาใดๆปัญหาผมมีผมมีปัญหายังเลย น้องเอ๋ยน้องงามเป็นเมืองน้ำดาวที่นี้ไม่เจอต้องอยากจะนั่นคือสิ่งที่ที่ผ่านพ่อคนจาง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  เอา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  โอ้โหทั้งใจทั้งใจทั้งใจ คุณพี่เสื้อแดง ยุคกันอาจารย์นกตีเฮาเอ้ยโอ้ มาดีโท เออดีโท ฮะ จากนี้ สอดสามสอดสี่ไหม เออหน้าเวทีหน้ากระดานเรียงหนึ่งเข้าแถวผู้สาวหน้าเวทีเข้าแถวเข้าแถวจ่อให้ อาจารย์ไหน นี่ป่ะ อาจารย์มือทอง เอาให้เพิ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างเจ้าบาทด้วยขันสักคนอย่างหนึ่ง เอาอาจารย์มือแซกอาจารย์มือแซกอาจารย์มือแซก อาเคยถึงสองถึงสองถึงสองสองสอง สองสองสองสาวสวยหน้าเวที อเดนอนวันเคยจับบังสังจับบังสังจับบังสังเดาแน่นังเงยเดาแน่นังเงยเดาแน่นังเงยเดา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  โอ้ อาติโท มิสแกรนด์ยูนิเวิร์สว้าแถวขึ้นมาสวยโอ้ นี่ อาเคยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอ สิกรอีสิกรแบบว่าทำครับหนึ่งอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวจังสลับสับเปลี่ยนกันไปกับผู้สาวหมอลำของเราครับ สมสารครับอาจารย์นกดีเฮาสมสารครับ อย่างนี้มอบพิเศษสำหรับคนโสดหน้าเวทีก็แล้วกันนะครับ เอาอาจารย์นักเรียนหาหมองจอดของเศร้าครับนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเงานะครับพี่น้องมวนซึนมวนแซวต่อกันแล้วกันครับ ช่วงนี้นะครับส่งไปให้กับท่านพิธีกรนะครับอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ
ขออนุญาตขั้นรายการ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวกำหนดการรอบสุดท้ายแล้วสำหรับรางวัลปีนี้นะครับ ขออนุญาตขั้นแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวให้แรกเป็นรางวัลชนะเลิศขวัญใจช่างภาพรับรางวัลเงินสดมูลค่า ห้าร้อย บาทจากผู้จัดการสาขานะครับ รางวัลแรกเลย รางวัลแรกรางวัลชนะเลิศขวัญใจช่างภาพได้แก่ทีมของนอนฟูดครับ ขออนุญาตเลยขอเสียงปรบมือให้กับนอนฟูดหน่อย โอ้ยอีพูดนี้มันเดาที่ดีนะได้รางวัลเออเอาสามคนเลยมาเดาให้ดูก่อนเร็วหมอลำจะเลิกแล้วเร็วทำเวลาหน่อย อานอนฟูดไม่รับเดี๋ยวจะให้ซีอีรับ เอาโมเมนบอก อานอนฟูดเชิญครับรับรางวัลโอ้ย ใส่อีกผู้หนึ่งนั่นเปื่อยบอกอีกผู้หนึ่งเปื่อยบอกคะ รับรางวัลจากผู้จัดการสาขาขวัญใจช่างภาพนอนฟูดครับ โอเค โอ้ยขออนุญาตเด้อบอโดนดอกแป๊บเดียวสามรางวัล ฮะ ผู้ใดถ่ายรูปคะ มีหน้าที่ถ่ายรูปเรียนเชิญค่ะคุณยิม เอาเปื่อยบอกคะ เปื่อยเอาเปื่อยแล้วแคชเชียร์ไปเปื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงพี่ รางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไป แผนกอะไรเอ่ยรางวัลชนะเลิศมีซูเปอร์ฮีโร่ ได้แก่ได้ฟูดพี่ชื่นครับขอเสียงปรบมือให้กับแผนกได้ฟูด ปานเสาสุดมาสามรอยได้หาเราอุ้ยเอาพ่นใหญ่ให้ดูก่อนพ่นใหญ่ให้ดูก่อนพ่นใหญ่ยังไงเออ โอเคพี่ครับ บอกขั้นอะไรกันโอ้ยหัวหน้าสิมาถ่ายรูปบ่เชิญครับหัวหน้าเชิญครับ เอาหัวหน้ามาถ่ายรูปกันน้องเนี่ยหัวหน้าเปื่อยค่ะหัวหน้าเปื่อย รางวัลสุดท้ายครับรางวัลสุดท้ายโอ้ยบอกประกาศดอกรางวัลสุดท้าย เจ้าประกาศ
มีผู้เดียวค่ะ มีผู้เดียวกันเลย เออให้เกียรติเพื่อนแน่ประกาศให้เพื่อนเนาะ มิสเตอร์ซูเปอร์ฮีโร่นะคะแผนกสีค่ะคุณนรงค์ค่ะ ส่งตัวเองเข้าประกวด ซองที่ได้รับไปเป็นซองเปล่านะคะ ไม่ต้องตกใจ แต่เก็บซองไว้ไปติดต่อรับเงินกับ ซี แปด นะคะใครเหตุซ่องเสียบ่ได้เงินเด้อ ใครเหตุซ่องเสียบ่ได้เงิน
มาแล้วตามคำขอครับ
บอกกล้าบอกไป หัวใจ บ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไป ว่าวน้ำจากเขายิ้มให้หัวใจคือจังมีแหงขอบคุณค่ะ อยากควงแขนนางสิพอมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องนั่นใจแม่นนอได้นอหักเงินที่แก อยากเมาออกไปเผยใจว่าหักน้องแท้กะที่ตรงตำแหน่งผู้ก็ บอก อยากเด อยากดีว่าเอ้ยเด็กเขา บอกไปเขา อยากเจอเขาเปลี่ยนเลย ขึ้นทางนาน บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั่นบอกแล้วเอ้ยว่าเฮาบ่อยู่สมเขา ก็ใจมันมักเนาะสิหาเฮ็ดจังใดได้ถึงน้องสิบอกจังใด แต่ใจเอื้อยทิมบ่เศร้า กาสาธุแม่คันแม่นสายแน่แต่เฮา ให้สู้เขาความเศร้าเขาได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่ อยากเด อยากดีว่าเอ้ยเด็กเอาคันบอกไว้ว่าหักเขา อยากเจอเขามาเสียเลย ขึ้นทางนางน้องบ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั่นบอกแล้วเอ้ยว่าเฮาบ่อยู่สองเขา ใจมัน สิหาเฮ็ดจังใดได้ถึงน้องสิบอกจังใดแต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กาสาธุแม่แม่ ใส่แต่เขาที่สองเขาข้างสาวเขาได้แฟนผู้บ่าว ลำดวนลำดวนอีกหนึ่งรอบพิเศษเพลงช้าๆในรอบนี้ลำดวนเลยฝากตอนขอเจ้าภาพในวันนี้ นะ โอเคสหายสุราจัดให้แน่นอน ช่วงนี้ขออนุญาตฝากผลงานเพลงช้าๆลำดวนยกเบาๆก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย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  สุดยอดทีมงานบิ๊กซีวันนี้ โอเคค่ะ คือเปลี่ยนสูตรไว้แท้ โอ้ยคือเหนียวหวานอยู่ไกลแท้เนาะ โอ้ว่าลำดวนเอ้ยจังว่าว่าลำดวนเอ้ยข่อยสิลำเอา ลำเว้าเว้าคนเก่า บ่เศร้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้า เรื่องเศร้าแต่ดนมาคิดสิมาหัวนั้น แต่ใจฉันละยังหักเจ้าอยู่ย้อนพระทูลละพอคนเจ้าสู้เมียน้อยแม่นหลายคนฉันต้องทนฝืนกลั้น ผ่านขึ้นวันอันคมคืนบาคืนนางมันนอนให้สะอื้น สะอื้นโอ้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 ละคืนให้แม่นบ่เศร้าตัวน้องรักเขามากเลยนะพี่ต้องอยู่อย่างนี้เหมือนดังบุญมาก็ขออำลาคนใจร้าย คนใจร้าย ลำดวนก่อนสูงสูง เฮียควงน้อยมาถึง มันเก่าไม่ไหว ทรมานเขาเขาและสวย เขาเด็ดหัวมันสูง ลำดวนก่อนน้ำตาตก กาช่างไปเห็นมากันแน่โอ้ยน้องพี่ชายควงเขามาไม่น้องก็ให้ละอยู่เฮือนรวมซ้อน รวมซ้อนพอรวมซ้อนรวมซ้อนพอรวมซ้อนรวมซ้อนพอรวมซ้อนรวมซ้อนนอนให้แม่นเพียงฮอนลำดวนต้องนอนก็ร้องไห้สะอื้นทุกวันทุกคื สะอื้นร้องเพลง งามดวน ไปหากล้วยขึ้นกระจายแต่ว่า คือบ่ทันพึ่งกันนะเนี่ย โอ้ลำดวนเอ้ยสั่งว่าลำดวนเอ้ยข่อยนี่เป็นหลานเจ้า เสียว ไม่ หัวใจละข่อยยังคิดฮอดใจเจ้าอยู่บ่เศร้าอยู่สวรรค์ เก่าสิขอเอาเจ้าเป็นเมียของป้อลืมลงดอกคำสอนของเจ้าเอ้ยว่าแม่นทักซ้อนบ่แม่นทักซ้อนลำดวนเจ้าเอ้ยสุขใจจังเลยเป็นหลานเจ้าสุขใจแท้นอลำดวนเอ้ย ลำดวน โอ้นี่ขอบคุณคนเสียงดีเวทีลอยคอนวอยหล่อ จากทีมงาน อุบล เชิญ สาวนักเรียนเกาหลีกับฟอร์ดหมอลำซิ่งเปลี่ยนคู่กันก่อน เชิญเชิญ ส่งไปส่งสักสีหางบัดนี้ไปบอกครับ มากมายไก่กองคอยลองเรียงดูดีอยากเห็นคนเช่นใดคนรักใครไปไหน มาช่วยงานช่วยเพลงนี่ไม่ใช่ที่บอกใจรักคนหนักผมเหนื่อยหนักเรื่องในงานคนคนจนมันนานให้มา ให้เจ้าภาพนั้นจงเจริญ ให้มีเงินมีเงินเพื่อใส่บางอะไรได้พอพอ พอพอส่งให้เขาของเด้อให้คนใส่ ผมไปได้ว่าทางโฆษณามีทั้งงานทั้งสวน ให้กูพวกงานให้คนหน้าให้ผู้ ออกมาใส่ทองใส่เม็ดเอาสิทองสัก แน่นอนละปัญหาว่ามาละปันถึงไว้สาธุขอให้รวยสาธุขอให้รวยให้ทุกคน อยากมีสิ่งใดไปมาอยากมีมามาพักทุกคนหากใครก็ทุกสุขคนให้ ที่ดูที่ดังก็อยากสุขคนให้เป็นคนคนละบานนอนซ้อนง่ายเป็นคนที่อีกแล้วง่ายให้เจ้านายภูมิใจ ให้เจ้านายภูมิใจเจ้า สุขไว้สุขปีใหม่สุขไว้สุขปีใหม่มารับได้เงินเงินมาได้แก่พนักงานที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินเพื่อให้ เออใส่ เทียมโทรศัพท์ก็พอ คุณเสียผู้ใดเสีย ติดต่อรับได้นะคะ มีอยู่สามลูกเอาลูกจะบาทเลยรอบนี้ ก่อนหอมห้าง รอบนี้ละรอบให้แน่นอน และสิละงานเดียวของนางหาเครื่องขวดผู้สาวนาและที่ยิ้มหวานหวาน ผู้สาวอาจารย์มือเซ็กโซโฟนแม่นหรือเปล่า ผู้สาวมือกอง ผู้ใดผู้สาวมือกองผู้นี้บอก บ่มีไผเอลดีสู่ผู้สาวมือกอง ผู้นี้ก็แม่นบอก ใครเป็นผู้สาวมือกองต้องเดาดีเด้ น่า สี่คักคักสี่คนคักคัก สมมักมือกอง เอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้ยังเบิ่งหมอแค่ห่วงแน่แน่แน่เข้ามาเข้ามาฟังเอารับจ้าพวกผู้สาวพากระดิ่งกระดิ่งให้เสียงลังยาวเบื่อผู้มาตลาดเล่นอยู่สองอยู่สองดอกเรียนซอยตังแม่นางพักเลือแม่สีจันสีจันเทิงยาวเทิงก่อนเพลงนี้ละเอาอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเห็นหมอลำเสียงเล่งต้องตลาดแดงแดงว่าไอ้ผู้ชายผู้หญิงได้ให้คอยบ่เชียร์เดี๋ยวลงแน่จักหน่อยต้องเอาเบิ่งหมอลำละใส่แอวนะ
ก้อย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอสาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีแล้วมาทอนกับบ่สิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเจอเขาพอ แกออกมาทอนกับที่นอนร้านเรา